คุณมีความฝันไหมความฝันของคุณเป็นอย่างไรบ้านในฝันของคุณหลังละเท่าไรสักห้าล้านได้ไหมรถในฝันของคุณละ่ะแล้วตอนนี้คุณเก็บเงินได้เดือนละเท่าไรบางครั้งคุณอาจไม่ได้ผิดแต่เครื่องมือที่ใช้ต่างหากที่ไม่ตอบโจทย์ความฝันของคุณเอวนายขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับทุกๆคนได้มาเรียนรู้การสร้างอาชีพสร้างไรายได้ด้วยเครื่องมือ OLM หรือ Online Level Marketing โดวยวิสัยทัศน์ของท่านประธานสุนีรอดประสิทธิ์ที่มีความตั้งใจก่อตั้งบริษัทเอวนา์ขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการทำธุรกิจแบบยั่งยืนและสร้างรายได้อย่างมั่นคงโดยมีบริษัท AK Healthy Pro ซึ่งเป็นโรงงานมัดฐานระดับสากลที่คอยสนับสนุนให้สมาชิกเอวนท์ทุกคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้และทำให้คุณไปถึงความฝันของคุณได้ใน3-5ปี ด้วยแผนธุรกิจที่สร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดเพียงแค่ซื้อสินค้าหนชิ้นก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยโดยใช้หลักฐานการสมัคร 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาบัญชีธนาคาร 3. กรอกใบสมัครให้ครบถ้วนเพียงเท่านี้ก็ได้สิทธิที่ประโยชน์ครบถ้วนแล้วทางบริษัทจะให้กำไรขายปลีกแก่คุณ100-120%หากคุณเป็นคนชอบขายสินค้า คุณก็สามารถทำกำไรจากข้อนี้ได้เป็นกอบเป็นกรรมโดยทุกครั้งที่ซื้อสินคา้าคุณจะได้รับคะแนนที่เรียกว่า PV ซึ่งหลังจากนี้ PV จะมีผลต่อไรายได้ของคุณเมื่อคุณซื้อสินคา้สาสะสมคะแนนครบ300 PV บริษัทจะปรับแพ็กเกจของคุณจากสมาชิกเป็นซูเปอร์วิเซอร์เมื่อสะสมครบ1,500 PV จะเป็นเมนเจอร์และเมื่อสะสมครบ3,000 PV จะเป็นลีดเดอร์ คุณจะซื้อสะสมคะแนนจนครบ3,000 PV เพื่อเป็นลีดเดอร์หรือจะซื้อ3,000 PV ในครั้งเดียวเลยก็ได้รายได้จากช่องทางแรกรายได้โบนัสค่าแนะนำคนที่คุณแนะนำเข้ามาจะเรียกว่า Gen 1น1 คนที่เจน1แนะนําเข้ามาจะเรียกว่าเจน2และคนที่เจน2แนะนําเข้ามาก็จะเรียกว่าเจน3เมื่อคุณมีคะแนนสะสมครบ300 PV คุณจะเป็นตําแหน่งซูเปอร์วิเซอร์คุณจะได้รับโบนัส100%จากเจน1ที่คุณแนะนําเข้ามาส่วนเจน2และเจน3คุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ1,500 PV คุณจะเป็นตำแหน่ง manager คุณจะได้รับโบนัส100%จาก Gen 1น1และ10%จาก Gen 2ส่วน Gen 3คุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ3,000 PV คุณจะเป็นตำแหน่ง leader คุณจะได้รับโบนัส100%จาก Gen 1น1 10%จาก Gen 2และ10%จาก Gen 3 ช่องทางที่2โบนัสบริหารทีมบริษัทจะนำยอดซื้อสะสมจากฝั่งซ้ายและขวามาคิดโบนัสให้อีกโดยไม่จำกัดจำนวนชั้นยกตัวอย่างภายใต้องค์กรของคุณฝั่งซ้ายมีคะแนน1,000 0 0 PV ฝั่งขวามีคะแนน1,50,000 PV ยอดฝั่งซ้ายมีคะแนนน้อยกว่าเราเรียกว่าทีมอ่อน ยอดฝั่งขวามีคะแนนมากกว่าเราเรียกว่าทีมแข็งและเราจะนำยอดจากทีมที่น้อยกว่ามาคำนวณโดยทีมอ่อนจะคูณด้วย60%จะเท่ากับ60,000บาทส่วนคะแนนที่เหลือในทีมแข็งจะยกไปคำนวณในรอบถัดไปรายได้ข้อต่อมาโบนัสแมทชิ่งคิดคำนวณจากรายได้บริหารทีมของเจน 1, เจน2เจน3ชั้นละ1 0ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเจนหนึ่งมีรายได้6 0 0 0ืนบาทเราจะมีรายได้6 0 0 0บาทถ้าเจนสองมีรายได้6 0 0 0ืนบาทเราจะมีรายได้600 60, 0บาทถ้าเจนสามมีรายได้6 0 0 0ืนบาทเราจะมีรายได้6 0 0ันบาท ยกตัวอย่างถ้าคุณมีองค์กรดังภาพและทุกคนมีรายได้จากการบริหารทีมคนละ60,000บาทนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับแมทชิ่งคนละ10เซหรือ6000บาทจากภาพคุณมีเจน 1- 2คนคุณจะมีรายได้12,000บาทคุณมีเจน2 4คนคุณจะมีรายได้24,000บาทคุณมีเจน38คนคุณจะมีรายได้4 8 0 0 0บาทรวมโบนัสเท่ากับ 84%,000 บาท และยังมีส่วนแบ่งจากยอดขายเอวอร์ไนช่วโลกให้อีก6%ด้วยทางบริษัทเอวไนยังมีระบบเพื่อพัฒนาความรุ้งให้กับสมาชิกอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์ line, หรือแบบออฟไลน์โดยทีมงานเหอือชีพเพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นไรายได้ที่มั่นคงครอบครัวและการท่องเที่ยวกับเอวไนเพราะความสำเร็จของคุณคือความภาคภูมิใจของเราเอวไน World of Success